คุณพายัพคุณภูมิธรรมและคุณชูศักดิ์ครับคุณณัฐวุฒิครับคุณรู้ไหม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่ผมออกมามาถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบแปด ปีที่ผมสู้ความจริงที่มีหนึ่งเดียวก็เลยปรากฏออกมาในราชกิจจานุเบกษาเมื่อสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นายคุณยอมรับผิดการทุจริตคอร์รัปชันเป็นเรื่องๆไปประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาผมถามว่าความจริงที่ผมสู้มาเนี่ยต้องใช้เวลาตั้งสิบแปดปีกว่ามันจะปรากฏหลังจากที่นายคุณออกไปอยู่ต่างประเทศ สิบเจ็ด ปีแล้วกลับมาเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษเมื่อขอพระราชทานอภัยโทษนายคุณก็ต้องยอมรับความผิดถ้านายคุณไม่ผิดมายอมรับทำไมนี่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ครับท่านทั้งสี่ที่ผมเอ่ยชื่อรวมทั้งท่านทั้งหลายก็หาว่าผมเนี่ยมาป่วนประเทศผมจะถามท่านทั้งสี่คนว่าผมทำถูกต้องไหมถ้าเป็นวิญญูชนมีสติปัญญาไม่โง่เขลามากจนเกินไปหรือไม่เข้าข้างอคติจนเกินไปคุณก็ต้องยอมรับว่าผมทำถูกต้อง